Challenge accepted.
เราจะทำการเล่น Impossible Mode แต่ทว่ายังมีความท้าทายไม่พอ เราขอเพิ่มกฎด้วยกฎของ Nuzlocke Challenge กฎการเล่นมีดังนี้ ทุกครั้งที่เข้าสถานที่ใหม่ เมื่อเจอ Pokemon ตัวแรกนั้น เป็น Pokemon เพียงตัวเดียวที่จับได้ในพื้นที่ พลาดแล้วก็พลาดเลย แต่ถ้าจับตัวที่เคยจับไปแล้ว สามารถเดินหาต่อจนกว่าจะเจอตัวที่ยังไม่เคยจับ Battle Style ปรับพิเศษงด soft reset ทุกชนิด ห้ามเดินหลบ NPC ห้ามใช้ Pokemon ที่ได้มาจากตลับเก่า Trade Barter Trade และ GTS ฟื้นฟู HP ได้เฉพาะใน Pokemon เซ็นเตอร์ ระหว่างการเล่นเนื้อเรื่องห้าม Pokemon ติดพิษห้ามใช้ยารักษา ห้ามใช้ยาแก้ ห้ามพบ Pokemon ที่มีธาตุเดียวกันในปาร์ตี้ ห้ามฉีก Repel ทุกชนิด Pokemon หนึ่งตัวห้ามติด HM เกิน 2 ชนิด ห้ามมี Pokemon ชนิดเดียวกัน ห้ามใช้ไฟล์ไปที่ Pokemon เซ็นเตอร์ให้เดินไปเท่านั้น งด Escape Rope งด Dig งด Teleport งดการปั่นจักรยานใช้ได้เฉพาะตอนที่มันต้องบังคับให้ใช้หากสู้แล้ว Pokemon ตายให้สร้างกล่องที่เขียนว่า Dead และเอาไปโยนใส่ไว้ในกล่องและห้ามใช้อีก การเล่นนี้จะทำการอัดกล้อง ซึ่งไม่ใช่capture card หากมีภาพ แสง หรือเสียง ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง
สวัสดีครับท่าน ตอนนี้นะครับ ผมจะมาเล่นเกม Pokemon Omega Ruby นะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่เล่นในเครื่อง 3DS นะฮะ คราวนี้นะครับ ผมจะมาเล่นของกฎของ Nuzlocke เหมือนเดิมนะฮะ Nuzlocke Challenge นะฮะ แต่ทว่ามันจะมีความท้าทายไม่พอนะครับ ผมเลยเพิ่มกฎของ Impossible Mode นั่นเองแต่ว่ามันมีดียังไงอะแล้วมันท้าทายยังไง ก็คือ Nuzlocke นั้นก็รู้ๆกันอยู่นะครับว่ามันก็แค่จับ Pokemon ตัวแรกที่อยู่ในถนนเส้นนั้น คือมันก็แค่จับอะครับ ก็แค่ตัวแรก มันก็ใช่ แต่ถ้าว่ากฎที่ผมมองแล้วอะว่ามันเป็นปัญหาและเป็นอุปสรรค นั้นมันก็มีนะฮะ ก็คือหนึ่งเราไม่สามารถใช้ Pokemon ที่เป็นธาตุเดียวกันได้ หรือธาตุที่ซ้ำกันก็อย่างเช่น ผมเลือก starter ตัวพืชมาอ้าวงั้นเราก็จะใช้ธาตุเราจะใช้ Pokemon ตัวพืชอื่นไม่ได้แล้ว หรือจะเป็น Pokemon ตัวอื่นที่มีเป็นธาตุพืชเป็นธาตุรอง ก็ไม่ได้ อย่างเช่น น้ำเป็นหลักพืชเป็นรอง ผมก็ใช้ตัวนั้นไม่ได้ เพราะผมเล่น starter ตัวพืชเป็นตัวหลักอยู่แล้ว อีกข้อหนึ่ง งั้นผมเลือกตัวละครก่อน <laughs> งั้นผมจะตั้งชื่อว่า Boost นะฮะ ภาพอาจจะ เขาเรียกว่าอะไรมันเอียงๆหน่อยนะฮะแต่เพื่อความเต็มจอนะฮะผมจะตั้งชื่อว่า Boost เหมือนเดิมนะฮะ ต่อไปนะครับกฎ อย่างที่ผมค่อนข้างสนใจก็คือ ห้ามใช้ยารักษานั่นเอง โอ้ห้ามใช้ยารักษา แบบเพิ่มเลือดเลยห้ามเพิ่มเลือดในตอนสู้หรือหลังสู้ระหว่างเดินทาง ห้ามใช้ยาแก้สารพัดต่างๆห้ามเลย นี่คือพูดคร่าวๆก่อนนะครับงั้นเราจะมา ลุยกันในโลก Pokemon นะฮะ ก็ดูจากฉากแล้วอันนี้ผมแกะออกมาใหม่ๆเลยนะ เนี่ยเพิ่งแกะออกมาครับ เนี่ยเพิ่งจะเล่นครั้งแรกเลย spoil เหรอ spoil ก็แอบดูนิดนึง <laughs> แต่ก็ไม่ได้ดูมาก ก็มันโผล่ขึ้นมาหน้า news feed ของ Facebook นะฮะ ฮะ โอ้ทำสวยนะฮะเนี่ย รู้สึกว่า ค่อนข้างจะอลังการงานสร้างกว่า XY ด้วยซ้ำ มากลับกันต่อนะครับในเนื้อเรื่อง ครับตัวเอกของเรานั้นก็ได้เพิ่งย้ายบ้านมานะฮะ ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าทำไมถึงยัดลูกเข้าไปในรถบรรทุก ถ้าตามเนื้อเรื่องเก่าแล้วเราก็ต้องขึ้นไปข้างบนนะครับเพื่อปรับนาฬิกานะฮะ เพื่อปรับเวลาตรงกับเวลาที่เราเล่นของจริงนะฮะ โอ้ เป็นตัวเป็นตนขนาดนี้เลยวะเนี่ย โอ้แล้วแม่งอย่างบึกอะ ในส่วนของที่ไม่ค่อยเป็นสาระเท่าไหร่พวกตอนเก็บเลเวลอะไรพวกนี้ผมก็จะทำการ fast forward เหมือนเดิมนะครับ เอาละในนาฬิกาอยู่ไหนวะ เอาละตอนนี้แม่เราลงไปแล้วฮะ งั้นเดี๋ยวเราก็จะลงไปข้างล่างตามไปนะฮะ นะครับเดี๋ยว เราจะต้อง ไปบ้านของตัวนางเอกก่อนนะฮะ นะครับเดี๋ยวผมจะทำการปรับ option ก่อนนะฮะ เดี๋ยวปรับ กฎของ Nuzlocke Challenge นะฮะก็ ปรับ Battle Style ปรับเป็นเซตนะครับ มันเป็นในกรณีที่เราจะเปลี่ยนตัวนะฮะก็ไม่สามารถเปลี่ยนได้ในระหว่างที่ศัตรูนั้น ได้ Pokemon ตายแล้วหนึ่งตัว นะฮะ โอ้แล้ว ขึ้นมาบ้านนางเอก อย่างนี้เนี่ยนะ แล้วเขากำลังเปลี่ยนชุดอยู่พอดีถ้าเกิดมึงเข้าเร็วประมาณนิดหน่อย ไม่เห็นเขาโป้เลยเหรอ โอเค ใคร ผมนึกนานยังวะ ภาพค่อนข้างทำดีนะครับเนี่ย ครับผมจะทำงานแบบว่าไม่ค่อยอ่านนะเพราะว่าแอบเล่น speedrun ด้วย เอาล่ะ หลอกข้างนอกแล้วนะครับ เดี๋ยวเท่านี้เดี๋ยวเราจะต้องไป เจอกับด็อกเตอร์นะครับด็อกเตอร์ก็ ซึ่งโดนเจ้า มันดูร้ายมากเลยนะเนี่ยนะครับตอนนี้เราก็จะหยิบโปเกบอลนะฮะในกระเป๋า อะไรอ่ะจะย่องนิดหน่อยก็ไม่ได้ อ๋อ ตอนนี้ก็จากที่คิดไปตั้งแต่ตอนแรกเลยนะ ก็อยากเล่นอาจจะโม่นะแต่ว่ามันเป็นธาตุไฟ ดูว่าแววว่ายิมแรกจะไม่รอด เพราะมันธาตุหินเพราะเราต้องแอบหวัง Pokemon ธาตุน้ำและธาตุพืช งั้นเอาความอยู่รอดก่อนขอเลือกเจ้าคิโมริก่อนนะครับ เอาล่ะหลังจากที่เราจัดการเรียบร้อยแล้วนะฮะ เขาก็จะทำการขอบคุณนะครับ ด็อกเตอร์ขอบคุณเด็กครับมึงแล้วมึงทิ้งกระเป๋า เอาไว้ข้างๆถ้ามึงเดินนิดนึงมึงก็หยิบได้แล้วล่ะ แล้วเดินออกไปก็ไม่มีโปเกบอลเนี่ยนะ เอาล่ะตอนนี้เราก็ได้แล้วครับคิโมรินะฮะ ตั้งชื่อ ขอตั้งชื่อตามภาพฮัตโกแล้วกัน ตั้งชื่อว่า Beach เรียงกรรม อุตส่าห์คิดตั้งนาน สรุป มันใช้แทนไม่ได้ใช่นะไอตัวเครื่องหมายไออัศเจรีเนี่ย อัศเจรี ก็ต้องใส่เครื่องหมาย question mark แทนนะฮะ ใส่ L ก็ไม่ได้เพราะจำได้ว่า ภาค XY ไม่ให้ใส่ นะครับวิ่งแบบเหมือนรู้ทางครับก็รู้จริงๆวิ่งตรงเลยครับไม่สนอะไรเลย ครับตอนนี้เราก็มาถึง เมืองข้างหน้านะฮะตอนนี้ก็จะมีพวกพนักงานโปเกมอนนะฮะ เขาจะมา ขายของทีวีไดเรกนะฮะ แล้วก็มอบพัชชั่นเพื่อเป็นของสมนาคุณ ไม่ใช่ละ ก็แค่แนะนำสถานที่นะครับ เอาล่ะงั้นเราจะวิ่งขึ้นไปข้างบนเลยนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะซัดเลยนะฮะ เริ่มมันเลย นะครับนี่คือเป็นสถานที่แรกนะครับที่เราจะเจอกับตัวนางเอกนะฮะเขาเรียกในนามของ อารุกะแล้วกัน รู้จักดีนะฮะชื่อนี้นะครับแล้วก็จะ battle กับเธอนะฮะ แหมเปิดตัวได้ดีจริงๆ ถ้าเป็นผู้ชายนี่มันทำท่าอะไรวะ แต่จริงๆที่เลือกตัวผู้ชายเพราะว่า ภาคที่แล้วก็เล่นผู้หญิงไปแล้วอยากเล่นผู้ชายบ้าง อีกอย่างภาคนี้ไม่มีการแต่งตัวนะครับก็ เล่นผู้ชายดีกว่าไม่มีผู้หญิงเอ๊ะมันแต่งตัวไม่ได้ก็เล่นผู้หญิงไปก็เท่านั้น เอาละ มีตบหน้ายาวๆเลยครับ ดูเดินได้ดูไม่ได้เลย นี่มันเป็นการตีแบบวัดใจชัดๆเลยเนี่ย แล้วมันเวล5มันก็น่าจะมีท่าเอมเบอร์นี่ มันก็ไม่พ่นนะ มันเขาไม่ให้มีถ้ามีก็ชิบหายครับ เรียบร้อยนะฮะ เลเวล7แล้วนะครับเจ้าเบส แน่นอนอยู่แล้วเราทำได้ดี ไม่ฟลุกด้วย ขำอะไรนักหนาเนี่ย เอาละงั้นเราจะลงไปข้างล่างนะฮะ เพื่อไปที่ แลบของด็อกเตอร์นะฮะ กำลังเล่นอยู่เหมือนกันจ้ะไม่ต้องรีบ เอาล่ะนี้เราได้เข้ามาที่แลบของด็อกเตอร์แล้วนะฮะ เอาละครับด็อกเตอร์ค่อนข้างจะ happy ดีนะยิ้มสแป้นเลยเขาได้มอบโปเกเด็กมาให้นะฮะ เขาก็ ต้องการเช่นเคยครับ เป็น เขาเรียกว่าอะไรดี ไม่รู้เป็นกรรมที่ ก่อไว้ ชาติใดนะฮะเด็กทุกคนนะครับจะต้องรวบรวมโปเกเด็กให้ครบนะครับเป็นความฝันของด็อกเตอร์ที่มอบให้แก่เด็ก จะบอกว่าด็อกเตอร์แม่งแก่ก็มอบให้เด็กไปทำงานแทนก็ได้นะ นะครับคุณแม่ใครวะ จำไม่ได้วะ ทำไมอ่ะ อ๋อโอเค <laughs> แม่เรานี่ อะไรเนี่ย อ๋อทำไม อ๋อระบบนี้นะครับอะไรวะ Navigator ขอเรียกว่า Navi แล้วกันนะ มันเป็นระบบ ที่เอาไว้ย่องสินะ ย่องแล้วก็จะพบกับ Pokemon นะครับที่มีท่า EX Move นะครับซึ่งสามารถจะทำได้เฉพาะในการ เพาะไข่เท่านั้น แต่ในกรณีนี้เราสามารถเจอได้โดยไม่ต้องเพาะไข่นะครับแต่ว่ามันจะทำการสุ่มนะครับไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่ ก็เป็นระบบที่มีลูกเล่นเยอะมากเลยนะฮะ แม้กระทั่ง NPC ไม่ยังตรวจได้ หมายถึงว่าไม่ใช่ตัวคน NPC นะหมายถึง NPC ที่เป็นตัว Pokemon อะ แหมถ้ามันเช็คได้ก็ดีเช็คพวกอายุเช็คประวัติ อะไรเห่าหอน โอ้ นี่ครับอย่างเงี้ยครับนี่เราท่า X Move นะครับมี Thunder Fang นะฮะ คือปกติมันไม่น่าจะมีครับแต่ว่ามันก็ดูโหดร้ายไม่เบาเลย ถ้าเกิดเทียบกับภาคเก่านะครับมันก็ ดูมีอะไรน่าเล่นลูกเล่นเยอะขึ้นนะ แบบความแปลกใหม่ ก็เพิ่มความ เร้าใจได้ดีนะ แบบว่า อยากได้ตัวนี้แต่ไม่มีท่าอื่นเพิ่มเข้ามาเฮ้ยท่านี้ไม่ต้องไข่มานี่หว่าแล้วมันก็แรงด้วย อย่างเงี้ยน่าสนใจมากเลย แต่ถ้าว่าเรามีโอกาสแค่ครั้งเดียวครับตอนหนึ่งถนนนะครับ เอาละงั้นเราเข้าโปรโมเซ็นเตอร์ก่อนเพื่อ ทำการ ฟื้นฟูเจ้าเบสก่อนนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ งั้นเราจะไปกันต่อเลยไปที่ อ๋อไม่มีอะไร รู้แล้วว่าสนิกเอากำ ไม่มีอะไรนี่หว่า มือเอง เอาล่ะ Pokemon ตัวแรกครับที่เราจะจับได้ในถนนเส้นนี้นะครับคือ ตระกูลนะฮะ ค่าทิ้งมันเสียดีไหม <laughs> แต่ว่ามันก็ดีนะครับเพราะว่ามันจะเป็น พละกำลังในการใส่ค่า HM ให้กับเรานะฮะ เพราะว่ามันทั้งคัดได้เซิร์ฟได้ Rock Smash ได้แม่งตายไปแล้ว ไม่เป็นไรถนนเส้นหน้าน่าจะมีมั้ง เอาล่ะงั้นเราจะขึ้นไปข้างบนก่อนนะครับ คิดว่า ได้แน่ ขอตัวดีๆเถิด เฮ้ยไม่มีเงาเลยเหรอ เฮ้ยอยากได้เงาอ่ะ โผล่มาสักหางดิ ไม่มีเลยเหรอ ไม่เงาก็ได้วะมา ถนนเส้นนี้นะครับคือ Pokemon ธาตุมืด ได้ แต่ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่เลยอะ เวรกรรม คือตบมันก็ครึ่งหลอดแล้วอะ max attack หรือเปล่า เป็น max damage หรือเปล่า ดูดิแต่ ชิบหาย <laughs> คือดูดมันก็เบานะแต่ไม่ stab ด้วย ไม่เป็นไรถือว่าเป็นการเก็บเวลไปในตัวแล้วกันนะ งั้นเราจะไปถนน ทางซ้ายนะฮะ มาดูกันว่าจะเป็น ตัวอะไร โอ้สวยจริงๆครับบินผ่านหัวเลย เทรนเนอร์สินะ แม่งมองหน้าด้วย ส่งอะไรเอ่ย อ๋อ ตัดใจกับเจ้านี่ดีไหมเนี่ย เพราะบางทีก็ใส่คัสให้กับเจ้าบิชก็ได้ แต่ว่าถ้ามันก็ค่อนข้างน้อยอ่ะ เดี๋ยวต้องลองดูก่อนนะครับว่า ตัวถนนข้างหน้าเราจะได้ตัวอะไรบ้าง กว่าจะได้คัดก็นู่นนะยิมหนึ่ง โป๊ะให้ โอ้เงินมันให้น้อยจังวะ64เองเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อึดอึดอึด อึด อึดเจ้าเดะ เอาละ ถนนที่3นะครับจะได้ไหมตัวแรก โอ้ชิบหายเลย ทำไมมันเป็นตัวอื่นล่ะ คือ จับอะจับได้ครับ โอ้ไอ้จับอะจับ ถ้าบีดอัพอ่ะ คือมันเป็น Pokemon พืชแล้วผมเล่น พืชอยู่แล้ว มันใช้ไม่ได้ คือมันเป็นกฎของ Impossible Mode นะฮะ คือห้ามใช้ Pokemon ซ้ำกันนะครับคือประเภทนะฮะ ธาตุนะครับธาตุห้ามซ้ำกัน งั้นจับไว้เป็นสำรองก็ได้ เผื่อเจ้าบิชมันตายนะฮะ เลือดแดงเงี้ยได้จับได้แหละ เฮ้ยมีสองท่าแล้ววะ บีทอัพกับ ฮาเดน ท่าโจมตีของบีทอัพนี่คือเป็นการโจมตี จำนวนครั้งที่เรามี Pokemon กี่ตัวนะฮะเช่นมี6ตัวก็ตี6ที แต่พี่มันไม่มีใครมันก็ตีแค่ทีเดียว เอาละได้แล้วครับเจ้าซีดอท ขอบคุณสำหรับ EXP นะครับจับ Pokemon ก็ได้ EXP นะครับดีจริงๆโอ้ ฉากจับอลังการมาก ตั้งชื่อ ง่ายๆไปเลยแล้วกัน นอนนี่ก็เทรนเนอร์เนี่ย ถ้ามันจะเจอเทรนเนอร์กันง่ายๆอย่างนี้ ทำไมเราไม่เจอหนอนนี่บ้างล่ะ อยากได้ อยากได้ให้มันเปลี่ยนเป็นตอนคืนอ่ะ ชอบแบบทุเรศทุเรศชอบ รู้สึกว่าไอ้ท่าโจมตีธาตุพืชของเรานี่ไม่ต้องใช้เลยนะครับเนี่ยถนนเส้นนี้ ไม่ได้แตะเลยอะเจอแต่ Pokemon แมลง Pokemon บินบ้าง normal ก็ใช้ได้แต่ว่าตบดีกว่า อ๋อ อ๋อไม่ใช่คอนเทนเนอร์ อ๋อ แล้วมายืนทำหอกอะไรวะเนี่ย ทำไมไม่เจอล่ะตอนแรกอ่ะ เมื่อกี้ก็ลองสังเกตดูนะว่ามันตอนที่มันโผล่มา ดำๆอ่ะ มันก็มีเสียงนะแต่ผมจำเสียงไม่ได้ ผมเลยเฮ้ยเสียงนี้มันตัวอะไรวะเอ๊ะลองย่องดูดีกว่า เรียบร้อยนะฮะโอ้ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร หวังว่าครั้งหน้าน่าจะเจอกันอีก มีใครเทรนเนอร์ป่ะวะ นี่กะให้เปลี่ยนร่างเลยดีฮะ ดักทางขนาดนี้ โอ้ สงสัยเราจะได้ท่าประจำตัวแล้วนะครับ Quick Attack นะครับ คือแบบได้ตีก่อนแน่ๆแต่มันก็ความแรงเท่ากันนะฮะกับท่าตบ แปะนะฮะ เทโรว้าว มีให้จับสินะ น่าจับมาก Pokemon บินที่ใฝ่ฝันนะครับ อยากได้มานานแล้ว เพราะว่า ไพ่วายนี่ผมชอบมากเลยตัวนี้ ใส่ Flame Orb นะฮะแล้วก็ Ability Gust นะฮะ ปาสาเข้าไปขี้ไหลเลย เบอร์รี่สินะ เรื่องของกฎเบอร์รี่นั้นมันไม่มีบอกนะครับว่า อะไรวะ ห้ามใช้เทมฟื้นฟูป่ะ ฟื้นฟู HP จะฟื้นฟูได้เพราะ Pokemon Center ถ้าเกิดเราถือล่ะ มันจะเป็นข้อห้ามหรือเปล่าผมไม่ทราบเหมือนกัน งั้นขอเว้นไว้ก่อนไงผมก็ไม่เอามาถือหรอก เฮ้ยมันจะเอาให้เราเปลี่ยนร่างจริงว่ะ เอาให้จน16เลยป่ะ <laughs> เจอเยอะก็ดีคือไม่ค่อยสนเรื่องเท่าไหร่หรอก แต่อยากได้เงิน แล้วเงินเอาไปทำอะไรล่ะยาก็ไม่ได้ใช้ ก็ไปซื้อโปเกบอลเนี่ยแหละ <laughs> แต่ได้ใช้สักกี่ครั้งกันที เพราะว่าต้องการ Pokemon แบบ ที่มีติดสภาวะเอาไว้จับ Pokemon นะ เอวิป ลด defense 1ระดับนะฮะ ตบเข้าไป อ๋อ อะไรเนี่ย เฮ้จะสู้เหรอ อ๋อไม่ใช่ ตกใจ มองอะไรครับ มองอะไร อ๋อ ไม่3D จริงวะเนี่ยผีเสื้อ อย่างกับสติกเกอร์เลย โอเค งั้นเดี๋ยวขอสำรวจข้างล่างนิดนึง โปเกบอลอะไรเอ่ยออปชั่นไม่ใช้อยู่แล้วเว้ย เอาอย่างอื่นสิ งั้นเดี๋ยวเข้าเมืองเลยดีกว่า เอาละอันนี้ได้เข้าเมืองใหม่แล้วนะฮะ ก็เมืองนี้เป็นเมืองที่เป็นยิมเท่าไหร่ฮะยิม5นะยิม5นะ เป็นเมืองของพ่อเรานะฮะ เป็นยิม normal จำได้ เอาล่ะ ไหนเช็คอะไรหน่อย เดี๋ยวผม จะค่อยเอาออกก็ได้ ฮะของเจ้าบอลส์นี่ เอาออกนะ ครับงั้นเราจะเซฟก่อนนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ